ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ตลาดหุ้นไทยในช่วงท้ายสัปดาห์วันนี้ก็ถือว่าปริมาณการซื้อขายเบามากนะคะ
ครับ ก็ภาพยังเป็น ลักษณะของการแกว่งแคบๆนะครับหลังจากที่ช่วงเช้าเปิด
ค่ะค่ะ
กระโดดลงมา แต่ก็ไม่มากนักประมาณ ลบไปประมาณ 6 จุดนะครับก็
ค่ะ
ลงมาบ้างนะครับ
อืม
ตกใจตามกระแสที่ตลาดต่างประเทศเขาตกใจกันว่า ECB ไม่เพิ่มวงเงิน QE นะครับ
ค่ะ
ก็ผิดหวังแต่บ้านเราลงมาเยอะแล้วนะครับ ก็ผิดหวังน้อยหน่อย
ค่ะ
เพราะว่า
อืม
แรงขาย ออกมามันก็ มีมาอย่างต่อเนื่องพอสมควรแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยก็จะเห็นว่าพอหลังจากเปิดกระโดดลงมาก็นิ่งๆนะครับ
ค่ะ อืม
แกว่งประมาณสัก 1335 ตรงเนี้ยนะครับ ไม่ได้ไปไหนนัก
ค่ะค่ะ อืมอืม
ก็แกว่งแคบๆวันนี้ก็น่าจะปิดประมาณนี้นะครับ แต่ว่าก็ถือว่าดีขึ้น เพราะผมมองก็คือ ตลาด ระยะสั้นเนี่ยน่าจะสร้างฐานที่ประมาณสัก 1325 ถึง 1330 ได้นะครับ แล้วก็สัปดาห์หน้าก็แกว่งอย่างเงี้ยแหละ แกว่งไปอย่างเงี้ยวอลุ่มก็อาจจะไม่มากนัก เพราะว่า เทรดแค่ 3 วันทำการนะครับ ก็กรอบล่าง ก็คือที่บอกไปนะครับ ส่วนกรอบบนก็น่าจะเห็นสักประมาณสัก 1350 1355 ประมาณเนี้ยนะครับก็
ค่ะ
trading ได้เป็นรายตัวประเด็น ที่สำคัญสัปดาห์หน้าก็ในประเทศก็จะมี ประมาณ 3 เรื่อง เรื่องแรกก็รอมติครม.นะครับ ควบรวม BMCL BECL ก็ยังเป็นจังหวะของการ trading ได้ในหุ้น 2 ตัวนี้อยู่นะครับ แล้วก็ วันเดียวกันประมูลรถไฟรางคู่อีกเส้นทางหนึ่งก็คือจิระขอนแก่นนะครับ ตอนนี้เราตัวเก่งเรามอง
ค่ะ
2 บริษัทก็คือ CK แล้วก็ Unique นะครับ ส่วน วันที่ 10 ธันวาถ้าตามกระแสข่าวก็คือ
อืม
จะรอ ผลตรวจสอบของ EASA นะครับ การบินแห่งยุโรปที่มาเข้าตรวจสอบ สายการบินสัญชาติไทยนะครับ ว่าจะ
ค่ะ
เกิดเหตุการณ์โดน downgrade คล้ายกับ FAA ของสหรัฐหรือเปล่านะครับ ซึ่ง ถ้าหากออกมาไม่ดีเนี่ยก็จะกระทบต่อการบินไทยค่อนข้างเยอะ เพราะว่ามีเที่ยวบินไปยุโรปพอสมควร แล้วก็
ค่ะ
คิดเป็นรายได้ก็มากเหมือนกันนะ อันนี้ก็จะเป็นปัจจัยลบต่อหุ้นการบินไทยส่วน
ค่ะ
ที่เหลือก็ไม่มากนักนะครับ น่าจะเป็นพวก ตัวสายการบินร่วมมากกว่านะครับ อย่าง AAV ก็ค่อนข้างน้อยเลยกระทบน้อยนะครับ ก็หลักๆเป็นการบินไทยมากที่สุด
อืม
ด้านต่างประเทศก็ เป็น ตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆนะครับก็อย่างเช่นส่งออกจีนก็ ไม่ดีอยู่แล้วนะครับก็ไม่น่ามีนัยยะมากแล้วก็ทางฝั่งยูโรโซนเป็นGDP ในไตรมาส 3นะครับก็ ฟื้นตัวแต่ก็อัตราก็ ทรงๆเมื่อเทียบกับ ในไตรมาสก่อนนะครับก็ทำให้ตลาดใน
ค่ะ
สัปดาห์หน้าก็เกิดแคบๆอย่างเงี้ยนะครับก็ trading ได้ส่วน
ค่ะ
ในส่วนของ ตัวหุ้นนะครับก็เถ้าแก่น้อยก็ขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับก็ตอนนี้ผมอัปเดตให้แล้วกันก็คือ ที่บอกไปตอนเช้า
ค่ะ
6.2 6.3 ก็ ขึ้นมาถึงอีกแล้วนะฮะ
ค่ะ655เมื่อสักครู่
ครับ 655ไปแล้วก็ตอนนี้
โอ้เยอะ
Let Profit Run ก็คือ 6.1 6.15 ถ้าไม่ต่ำกว่าก็ ถือไปได้ต่อนะครับ Let Profit Run ไปได้เรื่อยๆนะครับผม
ค่ะ
ส่วน RP ที่ พี่ม่อนบอกนะฮะราชาเฟอร์รี่ก็มันก็
อืม
ขึ้นมาจริงเลยนะครับ
ค่ะ
ฟื้นตัวขึ้นมาละ ก็ตอนนี้มาชนแนวต้านประมาณตรงนี้เลย 10.7 10.8 ก็อาจจะเริ่ม มีการชะลอตัวบ้างเล็กน้อยนะครับก็
ค่ะ
ดูด้านล่างอ่อนตัวมาถ้ายืนสักประมาณ 10.3 10 บาทได้เนี่ยก็ จะเป็นภาพของการปรับตัวขึ้นได้ต่อนะครับสำหรับตัว RP ต้านถัดไปมีประมาณ 11.7 นะครับ
ค่ะ
ส่วน
TACC ค่ะ
ตัวไหนนะครับ TACC ใช่ไหมครับ
ค่ะ อุ้ยเกือบ ceiling เลยเหรอ
TACC ก็ นะครับมันก็
ชนต้าน 46ทะลุ
แนวต้านก็คือที่ซีลิ่งแหละวันเนี้ย
อืม
4.34 นะฮะ
อืม
ก็ถ้าใครมีอยู่ก็แล้วแต่กันคือขึ้นมา 30% แล้วขายไปก่อนหรือเปล่าหรือยังไง นะฮะหรือว่าจะ let profit run ก็ การอ่อนตัวลงมาก็ถ้าไม่ต่ำกว่าสักประมาณ 4.14 ก็ยังดีอยู่
อืม
นะครับ TACC นอกจากนั้น กว่าสายตาดูก็ไม่มีอะไรแล้วมั้งฮะIVL ก็ดีนะฮะ IVL
ค่ะ
ก็สัญญาณเทคนิคมาเหมือนกัน แนวต้านประมาณสักรอบนี้ประมาณ25 บาท
ค่ะ
นะครับ IVL ก็สามารถได้อยู่
ต้องยืนอยู่ตรงไหนฮะถ้าตามตัวนี้
IVL ก็ ดูถ้าไม่ต่ำกว่าประมาณ 23.4 ครับยังได้อยู่
อืม
ครับในระยะสั้นขึ้นต่อได้เลยนะครับถ้าไม่ต่ำกว่า เดี๋ยวสักครู่นะครับโทษที ประมาณ 23.4 นะครับก็ถ้าไม่ต่ำกว่าขึ้นต่อได้เลย 23.4 ส่วนซีรีส์ Z ก็ยัง อันนี้ลองเป็น Open Long ดูแล้วกันนะครับก็แถวนี้เลย854 850ต้นๆเนี่ยนะครับแล้วก็ต่ำกว่าสัก47 847 cut loss ด้านบนแนวต้านมี867แล้วก็ประมาณ878นะครับก็ เป็นช่วงนี้ Open Long ในรอบของการ
อืม
rebound นะครับ
อืม
ส่วน ทองคำ ก็ ฟื้นตัวก็ต้องเหนือสักประมาณ1070เหรียญให้ได้ก่อนนะครับ
อืม
ถึงจะเป็นสัญญาณที่ดีนะครับถ้าไม่สูงกว่าก็เป็น ยังเป็นเทรนขาลงอยู่และถัดไปก็คือ 1,020 เหรียญครับผม ครับ
ในส่วนของ True ค่ะดูให้นิดหนึ่งค่ะ
ทูก็
ติด
เริ่ม rebound กลับขึ้นมานะครับผมก็ยังมองแนวรับประมาณ8 บาทหรือต่ำกว่านั้นก็คือประมาณสัก7 บาทปลายๆนะครับมันก็ต้องรอวันที่15อยู่ดีแหละนะครับตัวนี้อาจจะแบบ แกว่งประมาณ8 บาท บวกลบนิดนึงแกว่งด้านข้างรอ วันที่15ว่าจะเป็นยังไงถ้าเกิดว่าประมูลยืดเยื้ออาจจะหลุด8 บาทลงไปหาสักประมาณ7ปลายๆอะไรประมาณนี้ก็เป็นโอกาสในการซื้อสำหรับการลงทุน
อืม ค่ะเห็นดีดขึ้นมาเนาะ
นะครับ ครับใช่คือตอนนี้ตลาดถ้าภาพรวม
อืม
จะแกว่งออกด้านข้างไปก่อนหรือว่ากรอบบนสักประมาณ1350 1355รอจุดเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งก็คือผมมองไปถึงวันอังคารหน้านู้นเลย15 ธันวานะครับการประมูล 4G ซึ่งถ้ายืดเยื้ออาจจะกดดันตลาดอีกรอบหนึ่งแต่ถ้ามัน ไม่ยืดเยื้อหรือว่ามีแรงซื้อกลับใน ICT เซ็ตก็จะ rebound ได้ต่อนะครับตอนนี้ก็ จากวันนี้ไปที่เหลือแล้วก็วันที่8วันที่9 11 ธันวา3วันทำการสัปดาห์หน้าก็คือแกว่งด้านข้างแกว่งไม่มากนัก
อืมอืม
นะครับด้านบน1350 1355ด้านล่างประมาณสัก1330 1325ครับผม
วันจันทร์เราหยุดนะคะ
ครับก็วันอังคารพุธพฤหัสไงพี่3วัน
อืมค่ะค่ะ
ครับวันจันทร์กับพฤหัสหยุดไง
<laughs> จ้ะ
ก็เทรดแค่3วันก็นั่นแหละฮะ
ค่ะ ค่ะอ่ะก็ตาม
แต่ผมไม่อยู่แล้วนะผมไปเที่ยวแล้วนะพี่
ไปที่ไหนนะ
ไปทัวร์ได้ไงไปทัวร์ยุโรป
อ๋อไปวันไหนนะคะ
ไปวันจันทร์ครับ
อ๋อวันจันทร์วันจันทร์นี้เหรอคะ
ผมฮะ
วันจันทร์นี้หรือว่าวันจันทร์ที่15
จันทร์หน้าจันทร์ที่7พี่
อ๋อได้ได้อ่าได้แล้วก็
ครับ ผมก็เลยบอกไว้ก่อนเลยผมบอกตลาดล่วงหน้าไว้เลยก็คือไม่แต่หรอกสัปดาห์หน้าแกว่งอยู่อย่างเงี้ยแหละ
อ่าผมบอก cover ไป2 สัปดาห์เลยนะ
นะครับผมมองล่วงหน้าไปเลยนะครับ
ค่ะค่ะอ่ะ
ครับผม
ก็คงไม่มีอะไรก็ตามหุ้นพวกหุ้นใหม่มากกว่าเนาะ เออ
ใช่ส่วนใหญ่ก็เป็นถ้าตัวเล็ก
หุ้น trading ไหวไหม
trading ได้ก็ไปตามสัญญาณเทคนิคอะนะครับแต่อาจจะบอกไม่ได้แล้วเพราะว่ามันต้องดู
ค่ะค่ะ
เป็น รายชั่วโมงไปอะไรเงี้ยหรือว่าระหว่างวันไปอะไรเงี้ย
เดี๋ยวดูหุ้นตัวหนึ่งถามเลยนะในฐานะที่ดูแลเทคนิคซูเปอร์นะคะ
ครับ
PER
ซุปเปอร์
วิ่งกลับมา
ก็น่าสนใจนะครับพี่น่าสนใจ
เออเพราะมันมาจากบาท10มั้งวันก่อน
เพราะว่าถ้าผมดูคร่าวๆด้วยสายตาเนี่ย รอบตั้งแต่ 1.68 ลงมาทำ bottom ที่จุดต่ำ 1.13 เนี่ยมันน่าจะลงมาครบ 5 คลื่นแล้ว นะฮะดังนั้นเนี่ย ยังไงก็แล้วแต่เนี่ย มันน่าจะมีการ rebound สลับขึ้นมาได้บ้าง
อืม นะ
นะฮะก็
จะดีดไปถึงไหนอะรอบนี้
1.24 ตอนนี้ก็ถ้าใคร bet เอาก็ 1.24 1.24 ต่ำกว่า แต่อาจจะรอย่อลงมาหน่อยนะฮะเพราะว่า มันขึ้นมาเยอะไปก็คือดูสักประมาณ ถ้ายืน 1.1 1.18 ได้ไม่ต่ำกว่าน่า จะเป็นรอบของการ rebound นะครับแนวต้านถัดไปก็ มีประมาณสัก 1.4 ครับผม
ก็ตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ครับใช่ครับผม
โอเคได้ค่ะอ่ะ
ฮะ
ครบแล้วนะคะค่ะ
ครับผม
ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะแล้วก็